สวัสดีครับทุกๆท่าน ขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับผม ภายหลังจากที่สายสมรชัยสอนประธานสหพันธ์มวยลาวแห่งประเทศลาว เปิดเผยว่าพร้อมสนับสนุนกุนขแมร์กับการแข่งขันซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม พร้อมประกาศลั่นว่าหาก ไอ เอฟ เอ็ม เอ แบนก็จะแบนไม่ให้นักชกไทยไปชกในลาวด้วย และยังบอกอีกว่าไทยเนี่ยเก่งเรื่องการโฆษณามากๆ ไหนมวยไทยจะเข้าสู่โอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด แต่รายชื่อกีฬาที่ถูกบรรจุไม่เห็นมีมวยไทยเลย แม่ภายหลังจากที่ข่าวคราวนี้แพร่สะพัดไปทั่วประเทศลาว ต้องบอกครับว่ามีคอมเมนต์จากแฟนๆประเทศลาวเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายครับ แอดเรียกว่าทัวร์ลงประธานสหพันธ์มวยลาวแห่งประเทศลาวจะดีกว่านะครับผม บางคนก็บอกว่าปลาตัวเดียวเน่ามันทั้งหมดเลย ดีหรือไม่ควรคิดก่อนที่จะพูด มีตำแหน่งสูงถึงขนาดนี้ไม่น่าพูดเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่านักมวยของเราเนี่ยน่าสงสารมากๆ รายได้ส่วนหนึ่งก็มาจากประเทศไทย ฟังจากการพูดของประธานแล้วเหมือนคนเมาข้างบ้านผมเลย และบางคนก็บอกว่าอย่าหาเรื่องร้อนๆให้กับพวกเราเลย ไม่แปลกใจเลยที่ชาวลาวยุคใหม่บอกว่าเขาเหล่านี้คือโบราณวัตถุ อย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์เหล่านี้กันแบบเต็มๆกันเลยครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับแอดด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังคอมเมนต์กันเลยครับ ภายหลังจากที่ประธานสหพันธ์มวยลาวแห่งประเทศลาวเขาออกความเห็นสนับสนุนกุนขแมร์พี่น้องชาวลาวจะว่าอย่างไรไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับ คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าผมคนนี้ชาวลาวไม่เห็นด้วยกับนายกสมาคมของลาวเลย กับการแสดงความคิดเห็น มวยกุนขแมร์ดูอย่างไรก็เหมือนมวยต่อยกบกระโดด จริงๆมันต้องเรียกแบบนั้นมากกว่า ถูกต้องครับคิดเหมือนแอดนะครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจบแล้วอาชีพของนักมวยลาวอยู่ดีๆก็ปิดโอกาสการแข่งขันในประเทศไทยไม่น่าพูดเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากีฬาอะไรกุนขแมร์ไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้จักใครรู้จักช่วยบอกที คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเชื่อแล้ว การแบ่งกันกินหรือว่าเลียขาเนี่ยมันมีอยู่จริง โอ้อันนี้แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันเหมือนกีฬาพื้นบ้านมากกว่าสำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมในครั้งนี้ ไม่รู้ว่าอะไรต่อมีอะไรแข่งขันกันมัวไปหมดแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ยากมากกับการเต้นรำให้เหมือนกบมันดูตลก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าปลาตัวเดียวเนี่ยนะทำให้กินเหม็นทั้งคอกเลย ประเทศเรามันจะเดือดร้อนเอานะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคิดดีๆนะ ต่อไปจะโดนแบนกุนขแมร์เองก็ไม่รู้ว่าเป็นมวยอะไร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ปลาตัวเดียวเนี่ยมันจะทำให้เดือดร้อนทั้งประเทศเลยนะ ฟังจากประธานพูดเลยนะ เหมือนคนเมาข้างบ้านออกมาแถลงการยังไงไม่รู้ดูจากบทพูดของเขาเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่าอย่าหาเรื่องเดือดร้อนให้กับคนอื่นๆนะ คนที่ออกมาพูดมันดูไม่ค่อยฉลาดเลย ไม่คิดถึงประเทศของตัวเองเลยหรือไง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในอนาคตนักท่องเที่ยวไทยอาจจะน้อยลงเพราะเขานี่แหละ พูดแบบไม่คิดอะไรเลย ประเทศไทยและกัมพูชาให้เขาหาข้อตกลงกันเอง เราเองเนี่ยไม่ควรเข้าไปยุ่ง ปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งคอกจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประธานอย่างนี้นะ อย่าเลยไม่รู้จะพูดอย่างไรดี คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสถานการณ์แบบนี้นะ อย่าพูดว่ากีฬาสร้างความสามัคคี ยิ่งคุณออกมาแถลงการแบบนี้ทำให้คนไทยรู้สึกไม่ดีมากเข้าไปใหญ่ คุณเนี่ยควรลาออก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผลกระทบมันเกิดขึ้นอย่างชัดเจน ตอนนี้การท่องเที่ยวก็ลดน้อยลง เดี๋ยวมันจะพังทลายเอานะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามวยเนี่ยมันคือศิลปะการป้องกันตัว มีมาอย่างยาวนานในทุกประเทศ ถ้าเป็นกีฬาต้องเป็นบรรทัดฐาน ซึ่งในประเทศไทยเขาก็จะเรียกว่ามวยไทย อันนี้มีเหตุมีผล ถ้าเราเรียกว่ามวยลาว ก็จะต้องมีอะไรที่มันแตกต่างไป เช่นคิกบ็อกซิ่ง และไม่มีแผ่นรองเข่า ส่วนมวยพม่าเขาใช้หัวชน ซึ่งไม่ได้อยู่ในหลักเกณฑ์ของมวยไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ศึกษาข้อมูลไม่เพียงพอสำหรับประธานมวยของเรา ที่เขาจดทะเบียนยูเนสโกเนี่ยมันคือโบกตอ หากกัมพูชาจะใช้คำว่ามวยมันไม่มีปัญหาอะไรหรอก เข้าใจ แต่นี่กฎกติกาของตัวเองยังไม่มีเลย มาใช้กฎกติกาของมวยไทยแหม่แบบนี้คงไม่ถูกต้อง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหมอนัดคุณแล้วให้ลงมาจากตำแหน่งได้แล้ว พูดแบบนี้ดูว่าไม่มีการศึกษาเลย คุณคิดได้อย่างไร คุยแบบนี้ทำให้ประเทศเสียหาย ประเทศอื่นเขาจะว่าเราได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสงสัยว่ากัมพูชาเนี่ยจะมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับเขา เขาถึงกล้าพูดได้ขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณเนี่ยชวนทัวร์ไทยมาลงเรียบร้อยแล้ว ประเทศเราเองก็ไม่ใช่ประเทศที่รวยมาก และคนไทยเนี่ยก็ถือว่าคนลาวเป็นคนน่ารัก แม่อยากให้คุณเนี่ยคิดก่อนที่จะพูดมันออกไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า มวยลาว มวยไทย มวยพม่า มวยเขมร ลักษณะคล้ายกันหมด ไม่มีใครเป็นเจ้าของความแตกต่าง คือมวยแต่ละประเภทไม่เหมือนกัน เขามีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกัน แต่นี่ดันเอากฎกติกาของมวยไทยมาใส่ในกุนขแมร์ทั้งหมด มันไม่ถูกต้อง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากนี้นะ ประธานมวยของเราเนี่ยจะต้องออกมาชี้แจงเพิ่มเติมเพื่อให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณคิดได้อย่างไร มัวแต่คิดถึงตัวเองทำไมไม่คิดถึงคนส่วนใหญ่ด้วย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหมดแล้วอนาคตนักมวยของเราแล้วจะไปต่อยที่ไทยได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า โอ้ พระเจ้าทำไมคุณถึงคิดอย่างนี้ ช่างเป็นสิ่งที่น่าเกลียดจริงๆ แม่สงสัยเลือดจะไม่ไปเลี้ยงสมองของคุณ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่แปลกใจเลยที่เยาวชนลาวเจนใหม่ บอกว่าคุณเนี่ยคือวัตถุโบราณ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่พูดยังดีเสียกว่า ปลาเน่าตัวเดียวพูดอะไรไม่ดีเลย ผมไม่เห็นด้วยกับความคิดของคุณ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านักมวยลาวคราวนี้จะประสบวิกฤตเป็นอย่างมาก รายได้นักมวยของเราทั้งหมดเนี่ยก็มาจากประเทศไทยสำหรับการแข่งขัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศของเราเนี่ยก็กำลังอยู่ในวิกฤต แล้วออกมาพูดอย่างนี้อีก การท่องเที่ยว สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นนักท่องเที่ยวไทยเชียวนะ เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับคอมเมนต์ของพี่น้องชาวลาว ภายหลังจากที่ประธานสหพันธ์มวยลาวออกมาพูดสนับสนุนกุนขแมร์แบบเต็มเหนียว ต้องบอกว่าพี่น้องชาวลาวก็ไม่ได้แฮปปี้กับความคิดของแกสักเท่าไหร่ครับ ส่วนมากจะบ่นแล้วก็โมโหแกเป็นอย่างมากครับผม อย่างไรครับผมซีเกมครั้งนี้ต้องบอกว่ามีปัญหาต่างๆมากมายเยอะแยะไปหมด แต่ทุกท่านครับ นักกีฬาไทยของพวกเราต้องการกำลังใจครับ อย่าลืมส่งเสียงเชียร์ส่งแรงใจให้กับทัพนักกีฬาไทยของพวกเรานะครับผม นักกีฬาไทยสู้ๆ วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม